ฝนตกหนักในจังหวัดเลยก็ส่งผลให้น้ำป่าล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่ครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือและขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านริมแม่น้ำเหืองหลังน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมบ้านแล้ว 20 หลังพร้อมกับมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยติดลำน้ำหมันครับในพื้นที่เทศบาลตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายเนื่องจากระดับน้ำหมันเพิ่มสูงและเหลือเพียง 10 เซนติเมตรก็จะล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมชุมชนครับ ส่วนฝนที่ตกหนักในจังหวัดนครราชสีมาครับก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักธงชัยเพิ่มขึ้นเช่นกัน นายขวัญชัยอุตเวชผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพิงระบุว่า ขณะนี้อ่างเก็บน้ำ4แห่งในพื้นที่รับผิดชอบปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นโดยอ่างเก็บน้ำลำพระเพิงปริมาณน้ำอยู่ที่ 75% ของความจุอ่างครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง3แห่งมีระดับน้ำเกินความจุนะครับทั้งอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงอ่างเก็บน้ำลำเชียงสาและอ่างเก็บน้ำลำสำลายทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำทั้ง3แห่งที่อยู่ในตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวปริมาณน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมบ้านและพื้นที่การเกษตรแล้วครับเจ้าหน้าที่จึงต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพราะยังมีฝนตกในพื้นที่ต่อเนื่องครับ